กราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube และสวัสดีชุมชนชาว Terra Classic หรือ LUNC ช่วงนี้ก็มีข่าวการ Staking เหรียญ Altcoin Terra Classic LUNC ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว แต่จะถูกขัดขวางโดยอดีตที่ตามหลอกหลอนหรือไม่ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญ cryptocurrency การเทรดเหรียญ cryptocurrency และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ cryptocurrency ในปัจจุบัน ก่อนที่จะเข้าสู่ข่าวนะครับ มาดูกราฟของ Luna Classic ใน Bitkub กันสักนิดนึงนะครับ ในเช้าวันนี้มีการทำ sideway นะฮะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หก นะครับถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แปด ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เก้า และราคาต่ำสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สาม มูลค่าของ Terra Classic จาก CoinMarketCap วันนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด บาท โดยมีปริมาณการซื้อขายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาลดลง สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อันดับใน CoinMarketCap อยู่อันดับที่ สองร้อยสิบเอ็ด โดยมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านล้าน LUNC มาเข้าสู่ช่วงแรกกันเลย การ Staking Altcoin Terra Classic หรือ LUNC เกิดขึ้นจริงแล้ว แต่จะถูกขัดขวางโดยอดีตที่ตามหลอกหลอนหรือไม่ Terra Classic หรือ LUNC กำลังกลับมาพาดหัวข่าวอีกครั้ง และครั้งนี้ก็มาด้วยเหตุผลที่เครือข่ายเพิ่งเปิดตัวการ Staking เหรียญ LUNC และได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม และก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องในเส้นทางการกู้คืนชื่อเสียง แต่ประวัติที่เคยเกิดขึ้นกับ Terra Classic หรือ LUNC จะมาขัดขวางความก้าวหน้าหรือไม่ นักพัฒนา Terra Classic ทำงานอย่างหนักเพื่อพยายามฟื้นฟูเครือข่าย การ Staking เป็นหนึ่งในการพัฒนาที่คาดหวังมากที่สุด เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญของเครือข่าย รายงานล่าสุดเผยว่าการ Staking ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่นั้น เริ่มต้นได้ดี และนี่คือข่าวดี และเน้นย้ำถึงการสนับสนุนที่แข็งแกร่ง ที่เครือข่ายได้รับการสนับสนุนจากชุมชนของ Terra Classic การ Staking เริ่มใช้งานจริง โดยเป็นส่วนหนึ่งของการอัปเกรดเครือข่ายเวอร์ชัน ยี่สิบสอง ของ Terra Classic รายงานปัจจุบันยืนยันว่ามากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานของ LUNC ถูก Staking ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากการอัปเกรดครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงว่าชุมชนยังมีศรัทธาใน Terra Classic อีกมากมาย LUNC จะไปถึงดวงจันทร์จริงๆเหรอ การเปิดตัวที่ประสบความสำเร็จ ได้ก่อให้เกิดความตื่นเต้นมากมายเกี่ยวกับ LUNC ที่สะท้อนให้เห็นถึงปริมาณโซเชียลที่เพิ่มขึ้นในสัปดาห์นี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสองวันที่ผ่านมา ความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้เปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาดใจ ถ้ามองจากกราฟของเซนติเมนต์ สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในความคิดเห็นเกี่ยวกับเครือข่าย ถือว่าเป็นหนึ่งในการกลับมาครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของตลาดคริปโต นอกจากนี้แล้ว จากการที่มีส่วนร่วมของสังคมที่แข็งแกร่ง กิจกรรมการพัฒนาที่แข็งแกร่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ยังสนับสนุนความสำเร็จของ Terra Classic LUNC ยังแสดงความเคลื่อนไหวของราคาที่แข็งแกร่งในช่วงสัปดาห์ก่อนการอัปเกรด ราคาซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ดอลลาร์ หลังจากมีการเพิ่มขึ้นของราคาประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา การเพิ่มขึ้นของราคาของ LUNC กำลังประสบปัญหากับแรงเสียดทาน หลังจากการผลักดันเข้าสู่โซนการซื้อมากเกินไป มีการขายทำกำไรที่ต่ำอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในเชิงบวก ของการอัปเกรดที่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากผู้ถือ LUNC ส่วนใหญ่คาดว่าราคาจะเข้าสู่ขาขึ้นจากการพัฒนาในเชิงบวก ชุมชน Terra Classic ดูร่าเริงเป็นพิเศษ ชุมชนของ Terra Classic ยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสของเครือข่าย ในการสร้างสิ่งที่สูญเสียไปขึ้นมาใหม่ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะกลุ่มนักพัฒนาปัจจุบันได้แสดงถึงความสนใจที่จะฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดจากความผิดพลาดของ ยู เอส ที ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ผู้ถือ Terra Classic มีความสุขที่สุดที่ทราบเกี่ยวกับการอัปเกรดนี้ มูลค่าของคริปโตได้เพิ่มขึ้นในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป็นหนึ่งในเหรียญที่มีคนกล่าวถึงมากที่สุดในตอนนี้ ในช่วงราคาพุ่งขึ้นนี้ Twitter เต็มไปด้วยผู้สนับสนุน LUNC เนื่องจากพวกเขาตอบสนองต่อราคาที่เพิ่มขึ้นหลังจากไม่มีการเคลื่อนไหวมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน Twitter Ratis ดีใจมากที่ได้พูดถึงความเป็นไปได้ที่ LUNC จะแตะ หนึ่ง ดอลลาร์ แม้ว่าการพัฒนานั้นอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่ข่าวดีก็คือว่าการพัฒนาได้ควบคู่ไปกับราคา ปริมาณการซื้อขายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ปริมาณเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม เป็นมากกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม จึงแสดงให้เห็นถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นของนักลงทุนใน Terra Classic มีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆว่า การอัปเกรดของเครือข่ายใหม่นี้เป็นตัวเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญ เพราะมันมาพร้อมกับคำพูดถึงเรื่องการลดหย่อนภาษี หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคาดว่าจะเปลี่ยนชะตากรรมของ LUNC ตามแผนแล้ว โปรโตคอลการเผาไหม้จะดำเนินการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ซึ่งนี่คือจุดประกายความตื่นเต้นครั้งใหม่ของชุมชน Terra Classic เช่นกัน หลังจากใช้โปรโตคอลแล้ว ทุกธุรกรรมซื้อขาย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ LUNC จะถูกเผาจนกว่าอุปทานจะถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญ การจำกัดผู้ใช้และการซื้อขายในระยะสั้น การเผา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลให้นักลงทุนระยะยาว สิ่งนี้จะช่วยให้ LUNC ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นไปอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้า อย่าลืมว่าหลังจากการล่มสลายครั้งใหญ่ของ Terra ราคาของ LUNC ก็ลดลงอย่างรุนแรง และตั้งแต่นั้นมา โทเค็นก็พยายามดิ้นรนเพื่อผลักดันราคาให้สูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากตัวชี้วัดบางอย่าง และแผนภูมิของราคาของ LUNC แล้ว พบว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยการเพิ่มขึ้นของราคาครั้งล่าสุด และการอัปเกรดเครือข่าย สิ่งต่างๆเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ LUNC อย่างไรก็ตาม ชุมชนก็ได้เห็นการดิ่งของเหรียญคริปโตอื่นๆ ในขณะที่เหรียญ Terra Classic กำลังทำราคาพุ่งขึ้น นอกจากนี้ แผนภูมิของ Sentiment ยังระบุถึงแนวโน้มเล็กน้อยในกิจกรรมการพัฒนาของ LUNC หลังวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ซึ่งอาจจะช่วยสร้างความไว้วางใจเพิ่มมากขึ้น โดยการพัฒนาใหม่ทั้งหมดในระบบนิเวศของ LUNC นักลงทุนควรจับตาดูเหรียญและตัดสินใจซื้อขายอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วทุกท่านคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับการ staking ของเหรียญ LUNC ที่ทำการอัปเกรดใหม่ล่าสุดของ Terra สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ไม่มีถูกไม่มีผิด ต้องขอบคุณสำหรับข่าวสารดีๆ จากสยามบล็อกเชน คริปโตสยาม สำนักข่าว e-finance ไทย Bitcoin Addict Thailand และกราฟสวยๆ จาก CoinMarketCap สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก่อนจะเข้าซื้อขายควรทำความเข้าใจ และศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชักชวน หรือชวนชวนให้มาลงทุนในเหรียญคริปโตแต่อย่างใด เป็นเพียงนำเสนอข่าวสารรายวัน และการแชร์ประสบการณ์เท่านั้น เพื่อประกอบการตัดสินใจ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ